สวัสดีครับเที่ยง สามสิบ นาทีของวันที่ สิบเอ็ด สิงหา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อันนี้ผมเอาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์หลวงวิจารณ์มาฝาก
พูดกับคนช่อฉนมันพูดยาก
รีวิวฝากเพื่อนๆกัน
พูดมันไม่อยู่คำเก่า
ทุกเนื้อหาหรือว่าทุกครั้งที่ผมทำรีวิว
ไม่มัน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 วางแผนตลอดนั่นตลอดไง
อืม
พระเนี่ยครับ
มันก็จะว่า
ผมจะได้ยินกระแสตอบรับเสมอว่าดูไม่ชัด
มันจะพูดกับไอ้คนนี้
อยากให้แกะ
ถึง
พลาสติกข้างหน้าเนี่ยออกแล้วก็
ถึงไอ้นู่นมาว่าไอ้นี่กระทบไอ้นั่น
เออ
ขอดูภาพชัดอีกรอบได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าบังเอิญที่ผมทำไว้นี้
มันมันมัน มันนึกว่าการทำว่า การกระทำของมันถูก
มันอยู่ใน YouTube ผมก็ตอบคำถามได้บ้างแล้วว่าบางทีผมผมยัง เอ่อทำไม่ค่อยเป็นในเกี่ยวกับ YouTube นะครับแต่ว่า ไอคลิปนี้ผมเอาเลยเอามานั่งทำให้ดูใหม่ว่าเออแสงประมาณนี้หรือว่าเออรีวิวนี้จะชัดขึ้นไหม
เดี๋ยวเลี้ยงก็ได้ พี่สิงห์บอก
อันนี้เพื่อนก็สังเกตดูครับเพื่อนๆอ่า ผมให้ดูพิมพ์ก่อนครับถ้าดูวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนี่ยผมผมให้ดูพิมพ์ก่อน เออพิมพ์เนี่ยผมมองว่าพิมพ์สมเด็จสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนี่ย
พิมพ์บอกอุตส่าห์เสียสละหักมาห้าสอบเลยเดี๋ยวเลี้ยงก็ได้
ถ้ามองแบบปราศจากเอ่ออคติที่อยู่ภายในใจเราจะเห็นว่า
เดี๋ยวโกรธ
เพลินเลยกู
พระที่กดพิมพ์เนี่ยพิมพ์สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่จะลึกกว่า
เพลิน เพลินเลยนะ
ลึกกว่าพระปลอมเห็นได้ชัดแล้วก็เอ่อ ความความชัดหรือความคมชัดในเรื่องของพิมพ์นี่ เราจะมาเห็นชัดกว่าเอ่อพระทั่วๆไปนะครับเอ่อ
ยัง ยังไม่เอาเลย
เอาขึ้นเลย
ดูให้ดีทรวงอก
ใช่
หู เอ่อเศียร หน้าพระ หัวเข่า วงแขน ฐานหนึ่งฐานสองฐานสามอันนี้ดูให้ชัดเพื่อนๆดูให้ชัดแล้วทำใจให้กลวงๆและปราศจาก ความอคติสี่ หนึ่งสองสามสี่เห็นไหมครับช่วงอกจะลึกเห็นไหมครับ ถ้าเราเอียงพระแล้วส่องเนี่ย ผมว่าผมว่าจะมีมิติมากขึ้นกว่าที่ผมรีวิวให้ดูอีกเพราะว่า เราจะเห็นอย่างหัวไหล่ทางด้านซ้ายเนี่ยครับทาง ที่ผมซูมอยู่เนี่ยครับอันนี้เป็นเนื้อหาที่พระปลอมไม่มี แล้วก็ไอ้เรื่องความชัดนะครับเพื่อนๆต่อให้ผมแกะพลาสติกออกมันก็มันก็จะประมาณนี้แหละครับมันไม่ได้ มันไม่ได้ทำให้มันชัดขึ้นแต่อย่างใดเพราะว่าไอ้ที่เห็นเนี้ยผมว่ามันก็ชัดพอสมควรแล้วล่ะแล้วก็โปรแกรมที่ผมใช้นี่ก็เป็นโปรแกรมของ มือถือทั่วไปก็โหลดมาก็ใช้เพื่อความชัดเจนนั่นแหละครับ
เดี๋ยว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 
อันนี้พิมพ์พิมพ์นี้จะมองเห็นเงาเงาครับอันนี้จะเห็นปลายเท้าเงาเงา เอ่อเห็นฐานหนึ่งฐานสองฐานสามเงาเงา ผมว่าชัดเจนสวยงามมากครับครบถ้วนครับเรื่องของเรื่องของความเก่าเนี่ยพระที่เก่าร้อยกว่าปีก็ไม่ก็ไม่จะต้องไม่เก่า เออจะเก่าจนเกินไปไหม ผมว่ามันก็ไม่ใช่นะครับมันก็ต้องเป็นประมาณนี้แหละครับถ้าจะให้มันเขอะมาเลยอมคาบมาเลยผมว่ามันก็เก๊นะพระแบบนั้นเก๊นะครับ เอ่อพระทำขึ้นมาครับปลายคลิปแล้วเพื่อนเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ